ต้มส้มกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วนะครับอันนี้ใช้ กระดูกแก้ว แล้วก็มีนี่เลยนะครับ ข่าอ่อนด้วยวันนี้เราก็มามากันแบบอ่อนๆเลยจะตำเครื่องนะครับพริกไทยก็ประมาณครึ่งช้อนนี่ก็เป็นพริกไทยดำ หอมแดงก็ ห้าหัว ใส่ไปอีกเนี่ยห้าหัว นี่ก็โขลกพอหยาบๆนะครับ กะปิก็จะใส่ไปหนึ่งช้อน ต้มน้ำนะครับน้ำก็จะใส่ไป ครึ่งลิตร เครื่องที่โขลกไว้ ใส่เลยไม่ต้องรอน้ำเดือด ข่าอ่อนหั่นแล้วนะครับอันนี้ประมาณสองต้น ใส่เลย น้ำเดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วนี่นะครับก็ใส่ กระดูกหมูนะครับกระดูกอ่อน ใส่ไป ค่อยๆใส่ ก็จะต้มด้วยไฟอ่อนครึ่งชั่วโมงนะครับให้เนื้อเขานุ่มเลย ต้มครบเวลาแล้วนะครับก็ชิมรสชาติแล้วยังไม่เค็มก็เติมน้ำปลาได้ ใส่ไปหนึ่งช้อน ต้มส้มนี่ก็ต้องเปรี้ยวนะครับก็ต้องความเปรี้ยวมาจากน้ำมะขามเปียกนะครับ อ่ะใส่ไปสามเข้มข้นมากเลยนะครับสามช้อน เพื่อความหอมกลมกล่อมก็จะใส่ ชะอมนะครับยอดชะอมใส่แล้วก็ กดให้จม จะมีกลิ่นหอมๆดี ต้มส้มกระดูกอ่อนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ กลมกล่อมกันเลยนะครับนี่นะครับหอมมีข่าอ่อนด้วย ต้มส้มกระดูกอ่อนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งไว้แล้วนะครับ ต้มครึ่งชั่วโมงก็ เพียงพอนะครับที่จะให้ทำให้เขาเนื้อเขานุ่มนวลนะครับนี่ ฉีกกันแบบง่ายๆเลย อืม เข้าปากออกเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน อืมอืม ทุกคนยังร้อนอยู่นะครับอ๋อเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ก็ซดน้ำร้อนๆนี่โล่งคอกันเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ